สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ วิธีการโอนเงินไปยังต่างประเทศนะครับ ขอไปพูดถึงวิธีการโอนเงินแล้วก็เว็บไซต์เลยนะครับว่า คือใช้เว็บไซต์ไหนในการโอน แล้วก็ วิธีโอนโอนอย่างไร ใช้อะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยแล้วก็ <coughs> พิมพ์ไปที่เว็บไซต์ TransferWise ครับ Search Google เลยครับ TransferWise.com นะครับ Search เลยครับ โอเค แต่นี่คือเป็นหน้าเว็บ ที่ผมล็อกอินไปแล้ว ผมจะลอง log out นะครับ ก็คือก่อนอื่นเลย พอเราเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็กดไปที่ ถ้าคนยังไม่มี user ยังไม่เคยล็อกอินไม่เคยอะไรนะครับ ก็กดไปตรงนี้ครับ register แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เขาบอกครับ personal หรือ business ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อีเมลนะครับ แล้วก็ password สุดแล้วก็ เลือกประเทศครับ ตรงนี้ประเทศตรงนี้ เราเลือกประเทศที่เราอยู่ก็ได้นะครับ ประเทศไทย ประเทศไทยแล้วกด sign up ไปนะครับ เขาก็จะส่งอีเมลไปให้เราที่อีเมลที่เราสมัครเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็ไปกดยืนยันที่อีเมลนะครับ ให้กลับมาหน้านี้ครับ กดล็อกอินครับ หลังจากนั้นเราก็กรอก อีเมลของเราที่เราสมัครไว้ แล้วก็ใส่ password กดล็อกอินครับ ทีเนี้ย มันก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ที่เราสมัครไว้กับที่นู่นนะครับ ที่ตอนเราสมัครตอนแรกนะครับ เขาก็ส่ง password มาให้เราแบบนี้ เราก็นำไปกรอกครับ 297656 Enter นะครับ อันนี้คือ password ที่ผมได้นะครับ หลังจากนั้น เราก็จะเข้ามาที่หน้า Home นะครับ ตรงฝั่งขวามุมบนก็จะเป็นชื่อเราที่เราล็อกอินแล้วก็กรอกเอาไว้นะครับ ตรงฝั่งซ้ายก็จะมี Send Money Home Card Receive Manage แล้วก็ Invite นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับ ก็คือ ตอนนี้ก็คือผมจะมาแนะนำ ในการส่งเงินไปต่างประเทศก็คือให้เรากดไปที่ Send Money เลยนะครับ หลังจากนั้น ให้เราเลือกค่าเงินที่ต้องการส่งครับ ในกรณีนี้ผมจะยกตัวอย่างยูโรนะครับ แล้วก็ เป็นยูโรก็คือยูโรต่อยูโรนะครับ ก็คือ ในที่นี้ผมจะ เป็น 500 ยูโรแล้วกันนะครับ <coughs> โอเค ทีนี้ตรงนี้มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ Fast Transfer Low Cost Transfer or Easy Transfer นะครับ ก็เลือกเอานะครับว่าเราต้องการส่งแบบไหน ในที่นี้ผมขอแนะนำเป็น Fast Transfer นะครับ เพราะว่ามันต่างกันแค่หลัก 1 ยูโร มากสุดก็แค่ 2 ยูโรก็ประมาณ 60 บาทนะครับ กด continue นะครับ เขาก็ถามว่า who are you sending money to ก็คือคุณต้องการส่งเงินไปให้ใคร ทีเนี้ย ถ้าเราไม่เคยใช้โปรแกรมนี้ เราไม่เคยใช้เว็บไซต์นี้ มันก็จะไม่มีหน้าตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดไปที่ someone else นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ ก็คือ send to someone else ตรงหัวมุมด้านซ้าย คือส่งเงินถึงคนอื่น ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องกรอกนะครับ ข้ามไปเลยนะครับ ทีนี้เลือกประเทศที่เราต้องการจะส่งนะครับ เราก็ดูว่าประเทศที่เราจะส่งอยู่ใน inside ยุโรปอยู่ในเขตยุโรปหรือว่า outside ยุโรปนะครับ ในกรณีนี้ผมยกตัวอย่างประเทศตุรกีนะครับที่ผมต้องส่งเงินการส่งเงินไปที่นั่น ก็คืออยู่ตุรกีก็เป็นประเทศที่อยู่ outside ยุโรปนะครับ ก็เลือกที่นั่นครับ ทีนี้เขาก็ให้เรากรอก full name of the account นะครับ holder ก็คือชื่อที่เราต้องการส่งนะครับเขาในที่นี้ก็คือเขาชื่อ Fermet นะครับ Fermet ดูตามที่ผมได้มาเลยนะครับ จะได้เข้าใจ Saklik his tic ac แล้วก็ Swift code นะครับ TGBATRIS แล้วก็ที่เราได้มาก็คือ IBAN นะครับ ก็เป็น TR 720006 2001 0160 0009 0941 09 นะครับ ก็คือเราต้องรู้ 3 อย่างนะครับ ในที่นี้ต้องรู้ 3 อย่างก็คือชื่อ Swift Code IBAN นะครับ 3 อย่างนี้ก็ต้องรู้นะครับ ถึงจะโอนเงินได้ ต้องขอชื่อ ขอ Swift Code ขอ IBAN ของผู้รับเงินมานะครับ แล้วก็กด Confirm นะครับ หลังจากนั้นเขาจะถาม what the reason for your transfer ก็คือเหตุผลที่คุณต้องการส่งเงินนะครับ ให้เราเลือกอะไรก็ได้นะครับ ข้อใดข้อหนึ่งตามเหตุผลที่เราต้องการส่งในที่นี้ผมขอเลือกเป็น pay for good and service นะครับ กด continue นะครับ ในที่นี้ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ คือเกี่ยวกับรายละเอียด detail ในการส่งเงินนะครับ ก็เราก็เช็คดูว่าชื่อ Swift Code IBAN ตรงตามที่เราต้องการส่งไปไหม ข้อมูลที่เรากรอกไปตรงไปไหม เงินที่เราต้องการส่งตรงไหม ทีนี้ก็กด confirm and continue นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเข้ามาหน้า protect yourself from scam ก็คือป้องกันมิจฉาชีพ ให้เรากด continue payment ทีนี้ก็จะเข้ามาสู่หน้าการจ่ายเงินแล้วนะครับ ก็เนี่ย ก็ใช้บัตรเดบิตนะครับ เมื่อกี้เรายกตัวอย่างผมยกตัวอย่างบัตรเดบิตก็เลือกที่บัตรเดบิตนะครับ หลังจากนั้นก็กด continue payment นะครับ หรือว่าใครมีใช้บัตรเครดิตก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างบัตรเดบิตนะครับ กด continue payment นะครับ ก็อันนี้คือบัตรที่ผมใช้โอนไปนะครับ เมื่อวันก่อนก็คือ ไม่ได้ขอบอกตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกไปเลยนะครับ ตามหมายเลขหลังบัตรเรา หลังจากนั้นก็กด pay ครับ กด pay เสร็จ มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ หลังจากที่เรา pay แล้ว มันก็จะมีข้อมูลว่าเรากด pay ไป เอ้ย กดจ่ายไปแล้ว ข้อมูลให้เราติดตามได้นี่ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาแนะนำวิธีการส่งเงินไปยังต่างประเทศนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย